จริงค่ะ รับรถ0 บาทจริง ๆ เลย ไม่ยากเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ด้วยซ้ำให้ลองมาติดต่อก่อนนะคะ มาเดินเลือกเอกสารก็ได้ พนักงานนี่พูดจาเพราะมากเลยค่ะ บริการดีด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถทดลองขับจากศูนย์โตโยต้าวันนี้ได้เจ้าของใหม่แล้วเป็นพี่บีนะคะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะดีค่ะ
พี่บีคะออกรถกับนานามอเตอร์ เรายื่นอาชีพอะไรคะ
ยื่นเป็นค้าขายค่ะ
พี่เขาค้าขายนะคะ ขายมาล่าอยู่ที่ตลาดบ้านไม้ไปอุดหนุนกันได้ แล้วก็รับรถ0 บาทจริงไหมคะ
จริงค่ะ รับรถ0 บาทจริง ๆ เลย
เอกสารยากไหมพี่
ไม่ยากเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ด้วยซ้ำ
โอเคค่ะ เต็ม10ให้คะแนนนานามอเตอร์เราเท่าไหร่คะ
เอาสัก10ไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วฝากบอกอะไรกับคนที่กำลังอยากได้รถยนต์มือสองแต่คิดว่าตัวเองจะออกไม่ได้ให้หน่อยค่ะ
ให้ลองมาติดต่อก่อนนะคะ มาเดินเลือกเอกสารก็ได้ พนักงานนี่พูดจาเพราะมากเลยค่ะ บริการดีด้วย
ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะ โปรโมชั่นวันสุดท้ายวันตรุษจีนก็มีซองแดงมอบให้พี่บีด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะแล้วก็วันนี้ มีเงินสดกลับบ้านให้พี่บีอีก 6,000 บาทค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงขอบคุณพี่บีนะคะที่มาให้นานามอเตอร์ของเราดูแล
ค่ะ
แล้วใครอยากได้รถสวยๆ แบบนี้ปีใหม่ ๆ แบบนี้ แนะนำนานามอเตอร์ทักเข้ามาสอบถามคุยกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ